เช้านะคะก็ check out ออกจากที่พักแล้วก็มาแวะนะคะคาเฟ่กินกาแฟนะคะ Pino Latte ค่ะทีเคสั่งคั่วกลางอเมริกาโน่คั่วกลางมานะคะค่ะแก้วนี้130 บาท หอมดีอะ
ราคาเท่าๆกับสตาร์บัค
แต่มันมีโปรโมชั่นนะเราสั่งไป2อย่างชาเขียวก็130แล้วก็ขนมเค้ก200กว่ามาการอง100มันยอดเกิน500ได้มะม่วงปั่นฟรีจ้ะ อันนี้หวานน้อยแต่ก็ยังหวานอยู่แต่ว่าหอมมัทฉะขึ้นจมูกเหมือนกัน
วีว่ากินดิ
หอมอร่อยแต่อันนี้ติดหวาน
ลูกว่าสั่งอะไร
หนูกิน
ไปหน่อย
มากะลอง
แต่หนูสั่งหวานน้อยแล้วนะ
ก็ยังหวานอยู่
เป็นไง
หวาน
แล้วเป็นไงมากะลองวีว่าอร่อยไหม
อืม อร่อย
มะม่วงสมูทตี้มะม่วงอร่อย ตอนนี้ก็มากิน white choc นะคะ วันนี้ออกมูด ต้องกินกับ อเมริกาโน่คั่วกลาง
แล้วร้านนี้ให้กี่ดาว
ร้านนี้เหรอ
วิว
วิว
5 ดาวแน่ สถานที่ก็ดูดี
ก็ อาหารเขาก็ตั้งใจทำนะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยอ่ะก็ดีนะ 4.5 ดาว
4.5 นะ